นะครับอยู่ที่ตลาดดาราข้างๆนะครับ ด้านหลังนี่เขาจะมีร้านตำบะคุงนะครับ หรือส้มตำลาว หลวงพระบางนะครับมีอยู่ประมาณ4ร้าน ผมกำลังดูจะกินร้านไหนดีครับ ก็อาจจะกินร้านนี้เพราะมีจิ้นส้มด้วยครับ เรามาดูว่า วิธีการตำเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเอาส้มตำตำบะคุง
เจ้า
จานเจ้าพัน
10 10,000 กีบ
10,000 10,000บอก
10,000 กีบ
เอาจานหนึ่งเด้อ ครับก็ลองกินดู จานหนึ่งครับนี่ของผมเลยป่ะครับ
ครับ
เจ้าทำเลยครับ บอแป้งนัวเดอร์
แล้วเผ็ดพริก
ใส่มะเขือแล้วก็
เผ็ดน้ำตาล
งาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ปลาแดกด้วย
เลย
แล้วก็นู่นครับบรรยากาศตรงนู้น
อันนี้จะเป็นน้ำปู
ครับใส่ละปูด้วยครับแล้วแบบสูตรของหลวงพ่อบางเลยครับ
ค่ะ
อร่อยก็เจ้า ล่ำก็ ล่ำอยู่วะ
ความลาว
ฮะ
ความลาวคนเวียด
คำเวียดวะ
Ờ.
งอนล่ำ
Việc nói thôi.
งอนคง
Ngon.
Bao nhiêu này?
Mấy.
10.000. Bao nhiêu tuổi ạ?
10.000.
Nè bao nhiêu tuổi?
Tuổi hả?
Ô,
500 ký.
500. คุยกันไปครับคนเวียดนามก็ที่หลวงพระบางก็เยอะ ในวันที่ฝนตกพรำๆนะครับ MrHotsia กำลังจะชิมส้มตำลาวหลวงพระบางนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆด้วย
ฝนกำลังตก
แคบนี่อันเจ้าพันนี่
อันนี้เป็นแคบหมู
แคบหมู นี่อะไร
อันนี้เป็นซีนหมูส้มซีนหมู
อันเท่าไหร่
อันหนึ่ง2,000 กีบ
อันนี้ ก็เป็นมื้อเที่ยงง่ายๆของ MrHotsia ครับ กล้วยเนี่ยฟรีวะ
โอ้จะทานได้เลยค่ะถ้าทานฟรี
<laughs> ดูเขาตำต่อไปครับ
ทานฟรี อย่างปลาร้า
น้ำปลาแดกหรือสิ
ปลาแดกใส่
จะเอิ้นปลาแดกหรือเอิ้นปลาร้า
ปลาแดกปลาแดกที่จะขวมนั้น
เออปลาแดก
<laughs> แล้วความรักความลาวปลาแดก
คำลาว น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆครับ ฝนตกไปด้วยแล้วก็กิน
อากาศเย็นดี
ตำลาวไปด้วยเออดีดีดีหลายๆ
ดูลาลาว
งอนล่ำงอนล่ำ อร่อยอร่อย แล้วเนี่ยขายป่ะ ขายสักพันเนี่ย
เออใจซื้อพันกีบก็ได้ส้มพันก็ได้ส้มพันกีบก็ได้
เอาพันเดียว
ได้
ขอบคุณพันหนึ่งอ่ะพันก็4 บาท
นั่นแหละ
ขอบคุณพันหนึ่ง มื้อเที่ยงง่ายๆครับ กินให้เข้าใจถิ่น
คนมันมาแจก
ถิ่น
คนแจก
แซ่บ แซ่บตำแซ่บหวา แซ่บหลายๆงอนล่ำ
แล้ว
ก็นั่ง กินครับ มาแล้วครับอาหารมื้อเที่ยงของ MrHotsia ครับ เอาข้าวปุ้นพันหนึ่งเด้อ
เอาชัดเจนให้เลยเนาะเอาชัด
เจ้าแล้วก็เอากินส้มให้อันหนึ่ง
แล้ว
ขอบใจ
ใหญ่
ครับ และนี่ครับอาหารมื้อเที่ยงของ MrHotsia ครับอันนี้10,000นี่11 12 13,000ทั้งหมดก็
นั่นหนึ่ง
13,000ก็40 50
เดี๋ยวนะ
ประมาณ50 บาท โอ้หมดแล้วอ่ะ โอ้เงินล้ำเนาะ โอ้นี่ครับ ชิมครับ แล้วก็มีผักให้ด้วยอย่างนี้นะเอาผักไว้ตรงนี้ครับ มากินตรงนี้นะ ว้าว ข้าวบดเด็ด เยี่ยมครับ ผักบุ้งครับดูครับ การทำผักบุ้งก็ไม่ธรรมดาครับ ทำเป็นแกลบสวยงามเชียว
แซ่บ
เยี่ยมยอดจริง เห็นป่ะเนี่ย เห็นป่ะ
หลับ หลับทุ่ม
นี่ให้นะ
โอเค
ขอบใจขอบใจ
ได้เอาเสื้อบังเลย
อร่อยแซ่บใจเลยเนาะ
สุดยอดเลยครับผักบุ้งนี่
แซ่บ เป็นแซ่บ
ชิ้นส้ม นี่ก็ ชิ้นหนึ่ง2,000ก็8 บาท กิน2 คำคำละ4 บาท
ตำมะม่วงตำมาตำที่นี่
Tầm xoay đây. Chi chi đó.
ขอบใจด้วยบ่าเด้อ
Cảm ơn chú là bài đây đấy.
สุดยอด
เป็น ตำทั่วดีกว่า ถ้าตำเหมือนกัน
เอออันนี้เราตำแต่มะฮุง
น้ำมะฮุงแล้วก็ใส่นี่ที่หลัง
ได้ไหมเฮ็ดคือเรา
ได้ต้องบ่ต้องหลายหรอก
ไหนเฮ็ดตำแบบหนาวหรือว่าจะตำมะม่วง
ถ้าตำ
มะฮุงเลยเนาะ บ่ใส่แป้งนัวคือเรา เวลาบ่ใส่แป้งนัว
ใส่
ใส่นิดนึงเนาะ
จบผ้าครับ แคบหมูนี่อร่อยมาก นะ
นั่นแหละ
ทำมาจากไหนอ่ะ
เขาซื้ออยู่หลังท้องตลาดเขาจะเห็ดเขาจะทำเขาจะเห็ดให้
ทำใหม่ๆแล้วเนี่ย
แม่นใหม่ๆหมด บกคิว จะห้อง
แคบหมูอร่อยมากหอม
เผ็ดบอ
เผ็ดอยู่
โอ้ยพี่ อยาก
กระเทือนเนี่ย
แก้วให้ย่า โอ้ยดีใจเอ้ย แก้วตูดเข้าไปโฮมนั้นแม่แก้ว ผ่านมันเปียกเลย
สุดยอดครับ ผมกินต่อแล้วกันนะ ขี้เกียจถ่ายให้ดูแล้ว แล้วเนี่ยสุดยอดจริงแคบหมูมัน นี่ครับอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเราไม่ทางนี้เดี๋ยว
แคบหมูเนี่ยที่มันติดมันอย่างเงี้ย
นั่งทางนี้ก็ได้ เก็บตังค์ซอยพอดีดูพอดีกิน
อ๋อพี่เขาจะช่วยถ่ายให้เหรอขอบคุณหลายๆพี่ไม่ต้องกดนะแค่ถือไว้เฉย
อ่ะ
ได้กินเต็มที่แล้วว่าพี่เขามาช่วยถือให้ แม่ มีน้ำใจจริงๆ
คนลาวมีน้ำใจ
ผมว่านะ ตำลาวหลวงพระบางเนี่ย มีเสน่ห์ตรงที่มันหอมนะปลาแดก นะมันหอมนะ
แม่นแล้วหอมน้ำหอมปลาแดกหอมน้ำปู
ปลาแดก
น้ำปูข้องกาเขาทำเอาเลยนะทำเอาค่ะ
เนี่ยแล้วนี่ครับ
ทำสด
ถ้าท่านกินนะกินกับข้าวปุ้นแล้วก็ใส่นี่ด้วย อร่อยกากหมู แคบหมู เยี่ยมครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
นี่ยิ้มนะครับ
คน